สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ Gentlemen 11 ปอนด์ วัชรพงศ์แข็งขันครับ
ปอนครับ พี่มีคำถามมาถามน้อง น้องรู้สึกไงบ้างที่แอปพลิเคชัน NZ Chat เนี่ยมีคนไทยเป็นคนผลิตเป็นคนสร้างขึ้นครับ
จริงๆแล้ว คนไทยเนี่ยแหละครับที่จะสามารถรู้ใจคนไทยด้วยกันเองได้ สามารถรู้ว่าคนไทยเนี่ยต้องการเล่นโซเชียลมีเดียไปในทิศทางไหน ซึ่งก็แอปพลิเคชัน NZ Chat ก็ทำสำเร็จครับ ที่รวบรวมทุกๆฟีเจอร์ในโลกโซเชียลมีเดียรวมเป็นหนึ่งเดียวคือแอปพลิเคชัน NZ Chat ที่จะสามารถไม่ว่าจะเป็นแชทวิดีโอคอล meeting หรือแม้กระทั่ง N Market ที่กำลังจะเกิดขึ้น ก็คือการซื้อขายผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ ผมเลยอยากเชิญชวนทุกคนเนี่ยดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน NZ Chat นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นคนไทยสร้าง และเป็นแอปพลิเคชันแรกของประเทศไทย หรือว่าของโลกเลยก็ได้ ที่สามารถทำได้ทุกอย่างขนาดนี้ครับ ผมว่ามันดีมากๆเลย ทุกๆคนช่วยโหวตกันมาเล่นเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ